ครับวันนี้เรามา test ระบบ เครื่อง Spiral Mixer นะครับตัวนี้ความจุอยู่ที่ 25 กิโล dough นะครับ นวดแป้งอยู่ที่ 12 กิโลแป้งนะครับเฉพาะแป้งอย่างเดียวนะครับไม่รวมส่วนผสมนะครับเรามาเรียนรู้ปุ่มการทำงานกันเลย นะครับ ครับหลักๆนะครับก็จะมีอยู่ 2 ปุ่มนะครับก็จะมีปุ่มเปิด ปิดนะครับ on off แล้วก็ปุ่มปิดฉุกเฉิน นะครับ emergency นะครับส่วน แผงควบคุมนะครับตัวนี้จะควบคุม เป็นระบบดิจิตอล นะครับผม เป็น digital control นะครับเรามาเรียนรู้การทำงานของเครื่อง กันเลยนะครับผมครับขั้นตอนแรกเรา เช็คตัว emergency ก่อนนะครับ ครับแค่หมุนนะครับหมุนเบาๆนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับหมุนไปที่ on นะครับ ครับหมุนไปที่ on เสร็จแล้ว ในเรื่องของการตั้ง speed 1 speed 2นะครับตัวนี้ผมจะ เริ่มต้นที่ระบบ manual ก่อนนะครับ การเริ่ม การทำงานของระบบ manual speed 1นะครับถ้าเรากดไปที่ on เลยนะครับ เครื่องก็จะทำงานเลยนะครับผมอันนี้จะเป็น speed 1นะครับ สมมุติถ้าเราจับเวลาด้วยนาฬิกาเนาะก็คือเราได้เวลาตามที่เราต้องการแล้ว นะครับเราจะเปลี่ยน speed 2เราก็กดตัวนี้ได้เลย ครับเครื่องก็จะหน่วงอยู่ประมาณ3วินะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น speed 2ให้เรา นะครับ ครับ พอครบเวลาได้เวลาแล้วเราก็กดปุ่ม off นะครับเครื่องก็จะหยุดการทำงาน นะครับเรามา ครับขั้นตอนต่อไปเรามาเรียนรู้การทำงานของ ระบบ auto นะครับว่าทำงานยังไงนะครับขั้นตอนแรกเราเช็คไปที่ปุ่ม auto นะครับ จะเห็นสังเกตเห็นไฟนะครับ2จุดนี้นะครับ ไฟมาโชว์ที่ auto แสดงว่า auto แล้วนะครับเราก็ตั้งเวลาเลยนะครับ ตั้งเวลาเลยว่าเราจะเอากี่นาทีอ่ะผมเอาสัก2นาทีนะครับ speed 2สัก3นาที นะครับพอตั้งเวลาเสร็จแล้ว ก็เหมือนเดิมครับเรากดไปที่ปุ่ม on เลย ครับเครื่องก็จะ run การทำงานให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ครับตัวนี้จะเป็นสินค้านำเข้าจาก เอเชียนะครับเอเชียจีนแต่ว่าเป็นจีนอัปเกรดนะครับ จีนคุณภาพนะครับ ของเรามีบริการหลังการขาย มีศูนย์ซ่อม service นะครับครบวงจรนะครับ รมิตา เทรดดิ้งนะครับ ตัวนี้การทำงานของเครื่องปรับมาเป็น speed 2เรียบร้อยแล้วนะครับจากที่เราตั้งไว้ ครับเครื่องจะสั่นนิดนึงเพราะว่าอยู่บนพาเลทนะครับผม ตัวนี้เรา test เครื่องนะครับ ก่อนส่งลูกค้าก็มีการอัดจระบี นะครับผมเช็คระบบสายพานให้ลูกค้า นะครับ ครับพอถึงเวลาที่เราตั้งไว้แล้วก็จะมีเสียง alarm นะครับเตือน ว่าถึงเวลาแล้วนะครับผม เครื่องก็จะหยุดทำงาน ครับผม ครับการทำงานหลักๆของเครื่อง Spiral ระบบดิจิตอลนะครับควบคุมด้วยดิจิตอลก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 093-123-2244 นะครับ บริษัท รมิตา เทรดดิ้งนะครับผู้นำเข้าเกี่ยวกับอุปกรณ์เบเกอรี่ ครบวงจรนะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ